วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหานักบอลทีมชาติไทยถึงโรงแรม และพาไปดูเกมในสนามที่ตั๋วหายากสุดๆ แอบกระซิบโซนที่ผมนั่งราคา resale สูงถึง สามพัน บาท ที่สำคัญผมได้คุยกับนักบอลแบบ exclusive สุดๆ ทุกคนอยากรู้ว่าผมคุยอะไรบ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับช่อง IndiaPakdee นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมที่ทีมชาติไทยมาพักครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันชิงทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามแล้วเราอาจจะได้มีโอกาสไปดูทีมชาติไทยถึงสนามแบบตั๋วนี้หายากมากๆพูดเลยแล้วเราดันโชคดีพี่ตองไง Legend Thailand คนที่พานักบอลแบบตำระดับตำนานมาเขาบอกว่ามีตั๋วว่างสองใบมาไหมกูเหรอจะตอบพลาดไปดิครับรออะไรแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็อยู่ที่โรงแรมแล้ววันนี้เราก็มีภารกิจนะภารกิจจากทางทางครีเอทีฟของเราว่าเราต้องมาเอาลายเซ็นนักบอลทีมชาติไทยให้ได้แล้วมันไม่ใช่การเอาลายเซ็นธรรมดามันก็ธรรมดาไปนะเราก็เลยต้องมีเอาอะไรเท่ๆมาให้เซ็นหน่อยผมก็มองว่าทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งก็เหมือนสไปเดอร์แมนเขาก็ต้องเหมาะอะไรกับแบบสไปเดอร์แมนนี่ครับ ผมจะเอาชุดนี้นะคะ ไปให้นักบอลทีมชาติไทยนะครับเซ็นนี่นี่ นี่เราจะมอบ Spider Sense ให้กับนักบอลทีมชาติไทยกันแล้วมาดูนะว่าตรงนี้ เราจะได้ลายเซ็นทีมชาติกี่คนแล้วถ้าใครอยากได้นะครับกดติดตาม Facebook TikTok YouTube ไอ จี ของผมไว้ IndiaPakdee นะแล้วก็ ไอ จี เป็น teja seven underscore official ผมจะเอาไปแจกนี่ มีเสื้อกั๊กของอาลีด้วยไอ้ที่มึงคิดดูดิใครแม่งเอาเสื้อกั๊กมาให้วะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะให้เซ็นตัวนี้ด้วยแต่ถ้าไม่มีโอกาสเดี๋ยวไว้เป็นครั้งหน้าแต่ถ้าใครอยากได้อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเราจะได้เจอใครบ้างตอนนี้เราก็สั่งกาแฟจิบชิลๆไปก่อนตอนนี้กี่โมงเนี่ยสี่โมงสิบนาทีนักบอลน่าจะออกประมาณสี่โมงสี่สิบมาดูนะครับว่าเราจะได้ใครบ้างแล้วจะได้คุยอะไรกับใครบ้างมาแล้วเหรอไปดิไปดิอิชิเหรอ Ben can I get an autograph please What's up Do you remember me We met at Thong Lo so how are you
I'm good, thank you.
Well played last game man Best player on the pitch yeah? Can you please sign? Spider-Man, you know? Spider-Man, Cho Cho. Thank you. Nice to see you again. See you after the game. You too. Take care. Good luck. All the best. เราได้มาคนแรกแล้วนะครับเบนเดวิสกับ Spider-Man เราได้มาแล้วเบนเดวิสตื่นเต้น ถ้าคนไม่เยอะเราเซ็นได้สองอย่างเลยเนาะหน้ากากเราจะให้เซ็นมามาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเซ็นด้วยชุดนี้แหละเพศาส Spider-Man Spider-Man อยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นแล้วก็ Spider-Man มันเคยฟังมั้ย นั่งครับนั่งนั่งนั่งตามสบายฮะแพทริกไงแพทริกไปแล้วเอาเชี่ยพี่อาร์ตผมเท่ไหมฮะเห็นไหมเพื่อนผมบอกอายผมโอ้โหเหี้ยจะเท่สไปเดอร์แมนนะพี่นะคูชาคูชาขอบคุณครับ Nicholas, nice to see you. Can I get an autograph, please? You too. Just a moment, please. Here, Spider-Man.
Yes. Yeah?
Yes. Thank you. Hope you score today, huh?
Yes, hopefully.
Because you know Vietnam, they talk. <laughs>
You want me sign?
Yes, sure. Nicholas, he's your big fan. Yeah. Thank you so much. เราได้มาสามคนแล้วครับ เป็นลูกครึ่งทั้งหมดเลยเบนเดวิส นิโคลัส มิเกลสัน แล้วก็วิลเลนวาเดโช Hey bro, can can you please tell how do you spell your name? How do you pronounce your name? The last name? Vedehal. Okay, sure. Nice to see you. Thank you very much. Good luck. เขาบอกว่าชื่อเขาชื่อวิลเลียนเวเดเฮอร์วาเดโชไม่ใช่ที่ยากนั้นอ่านี่มาครับผู้คนทุกคนคิดดูนะ เพื่อนผมยังต้องให้ผมเซ็นอ่ะ ผมเป็นซุปเปอร์สตาร์ขนาดไหนอ่ะ นี่ทุกคน IndiaPakdee กูถอดเดี๋ยวกูหายใจไม่ออกท่าน Can I get an autograph, please? Thank you. Good to see you again.
You too, my friend.
Here, my friend. Spider-Man.
Yes.
Jonathan, today please win.
Thank you. I hope so. Thank you.
Thank you. See you. Goodbye. โจนาธานนะครับคนที่สี่โจนาธานตรงนี้ เอาจริงเราได้แต่ลูกครึ่งนะ หรือว่าครั้งนี้เราจะเอาแต่ลูกครึ่งเลย อีกคนนึงคือใครแพทริกกุสตาฟสัน พอไหมห้าคนก็พอเนาะ อีกแค่คนเดียวก็พอ มาทุกคน ระหว่างเรารอนักบอลต่อเราก็ต้องกินซามโมซ่ากันนะฮะอุ้ยน่ากินมากครับทุกคน ตอนนี้นะเอาจริงนะ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาแค่ลูกครึ่งดีหรือว่าจะเอาเท่าที่จะเอาได้ แต่ผมคิดว่าลูกครึ่งน่าจะดีสุดนะ เฮ้ยเช็คมาแล้วสุพรรณไอ้เฟอไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า คนที่มึงอยากได้มาละพี่เช็คครับ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับอ๋อเดี๋ยวได้โอเคขอบคุณครับ ไปนั่งก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวนี้เราให้คนไทยเซ็นแล้วก็สไปเดอร์แมนเดี๋ยวให้เป็นฝรั่งเซ็นแล้วกันจิบกาแฟชิวๆ We are here at the Novotel Bangkok Future Park Rangsit, and we come here to get a player autograph and จิบกาแฟชิวๆ at four o'clock in the morning, and we go at nine. ไอ้สัสหนาวเหมือนลิเวอร์พูลเลย เออไปไปรอข้างนอกเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเรากลับมาวางของไว้ก่อน
ออกทางนี้อ่ะ
ไม่ว่าทางนี้ James, can you get an autograph, please? Here.
Thank you. เฮ้ยเราได้มาอีกคนหนึ่งนะครับ เจมส์เบเรสฟอร์ดครับแบ็คขวาลูกครึ่งทีมชาติอังกฤษครับ James, which team do you support in Premier League?
West Ham.
West Ham. Really? You're a big fan of West Ham?
Yeah.
Do you still miss David Moyes?
Now our manager, Try it again. Our manager no good.
Not good นะ Julian. So what do you think of United?
You, Man United.
Yeah.
You Man United fan?
Yeah, I'm of course, I'm big fan.
Thank you.
<laughs> Good to see you.
And you take care.
Hope you too. Good luck, all the best. V I P มากเลย เสื้อตัวนี้เราขาดอีกคนหนึ่งนะทุกคน เป็นแพทริกกุตตาฟสัน อันนี้เรามีเบนเดวิด มิเคลสัน อันนี้โจนาธานเข็มดี อันนี้วาเดโช แล้วก็เจมส์เบรสฟอร์ด เดี๋ยวเราขาดแค่แพทริกกูสตาฟสันในเสื้อตัวนี้ แล้วก็เสื้อตัวนี้จะเป็นคนไทยคนอื่น พี่เสกสรรขอลายเซ็นหน่อยครับ ผมรู้จักพี่เพราะจีโน่เลยนะเพราะพี่จีโน่เลย พี่จีโน่โม้จัดเลยว่าเขาได้เสื้อพี่ ผมฝึกงานกับพี่จีโน่ไงครับ วันนี้ยิงไหมพี่ สักสองลูกนะเอาแม่งให้หนักๆเลยเวียดนามเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับนี่เสกสรรครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาติไทย ขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ใครอะ Patrick, can you get an autograph, please? Thank you.
ไม่ให้จะมานะ
<laughs> Spider-Man, you know, really good, and you will score today because we play like Spider-Man. สวยนะ Patrick, which team do you support?
ลิเวอร์พูลครับ
Liverpool. And not good team, huh?
It's good, really good, really good.
Oh, worst team in the league.
Uh,
<laughs>
number one now. Huh?
No, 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 no. Today, today United will of course easy win for them.
What, what team you support? United. Huh? You look like
United, of course.
you look like a United fan.
Really?
Yeah. เอาเอาหัวใจไหม
เอาหัวใจอ่ะได้ได้ได้อ๋อให้ให้หัวใจกับผู้หญิงแต่ไม่ให้หัวใจกับผู้ชาย
ลืมหัวใจอะ
โอ้โห
โทษทีโทษทีโทษทีสุดยอด
Hope you score today นะ
ของของครับของครับ
Good luck, good luck, all the best. Bye bye. Yes. ตอนนี้คือเสื้อสไปเดอร์แมนเราเรียบร้อยละครบทุกคนเรามารีวิวกันดีกว่า อันนี้คือแพทริกกูสตาฟสัน อันนี้คือเจมส์เบรสฟอร์ดเมเลียนวาเดโช มิเกลสัน เบนเดวิส แล้วก็โจนาธานเข็มดี ใครอยากได้ตัวนี้กดติดตามผมไว้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ากติกาเป็นยังไงสไปเดอร์แมนกับเสื้อทีมชาติไทยตึงแน่นอน แล้วก็ตัวนี้มีเสกสรรนะครับทุกคนเสกสรร Good luck, all the best. เจมส์เบรสฟอร์ด เดี๋ยวตอนนี้เรารออีกสองคนนะเป็นสุภโชคกับสุพนัทอิชิอิชิ can I get an autograph, please? Thank you. We love you. Hope we win today. Thank you. น่ารักมากครับ เราได้อิชิอีกด้วยอิชิแมนยู good Manchester United good good แมนยู good นะเห็นไหมแมนยู thank you บ๊ายบายเขาบอกแล้วแมนยูเก่ง ขอบคุณครับวอลเลชิตีคนแล้วครับ บุ๊คครับ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เอกนิษฐ์ปัญญาครับ นี่ไงเช็คพี่เช็คพี่เช็ค พี่ปฏิวัติครับขอลายเซ็นได้ไหมขอบคุณครับพี่สุประโชคครับขอลายเซ็นหน่อยครับขอบคุณครับ จำกันได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่เช็คครับ พี่จำกันได้ปะเนี่ย
จำได้จำได้
พี่ครับวันนี้ขอสักสองลูก ขอบคุณครับไว้เจอกันครับสู้ๆครับพี่ เรียบร้อยไปน่าจะหมดแล้วมามาสรุปกันดีกว่ามีเสกสรรวรชิตอีชิอิปฏิวัติคำไหมสุภโชคสารชาติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนอีกคนหนึ่งใครอ่ะ ฮะใครอ่ะ เดี๋ยวไปดูในคลิปเอาตอนนี้ถึงเวลาแล้ว Let's go ขยับเข้า in my soul ก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่สนามกันนะครับถ้าใครอยากได้สองตัวนี้รอติดตามกดติดตามไว้ดีๆ ให้แน่นอนแฟนคลับ รักอยู่แล้วไปครับไปกันต่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามราชมังนะครับหลังจากที่เราไปขอลายเซ็นนักบอลทีมชาติไทยกันมาแล้วเราก็ไปหาดูบอลไทยดีกว่าระหว่างนี้เราก็ไปดูบรรยากาศในงานอะไรอย่างนี้ไป รู้สึก feel แบบซูเปอร์สตาร์คนขอถ่ายรูปเอาจริงๆจริงๆมันต้องมีบอดี้การ์ดหรอป่ะเนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคนดูครับคนเยอะอยู่นะเว้ยเอาจริง เชื่อรู้สึกแปลกๆว่ะต้องมาถือแบบไม้เซลฟี่อย่างเงี้ยแต่จริงผมก็เท่อยู่แล้วโหก็ไม่ต้องอายอะไรหรอกเนาะซื้อธงเวียดนามหน่อย ฮามัดฮามัด เออ เวียดนามฮามัดฮามัด สี่ร้อย สี่ร้อยไปเลยไม่เอาแล้ว ไอ้จัดไอ้เหี้ยสี่ร้อยไปเลยไอ้จัดแช็คที่ผาย กูไปเลยใช่กูไปเลย มาทุกคนเราก็เข้ามาได้แล้วนะครับเราได้อยู่ที่ประตู ดับเบิลยู หนึ่ง สักอย่างนี่แหละไป เดินเข้าไปกันเนี่ย ทุกคนครับเราจะถึงเวลาเข้าสนามกันแล้ว อีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงก็เตะแล้วทุกคนครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณยี่สิบนาทีครับเกมก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็พูดตามตรงว่าตื่นเต้นมากๆพี่ครับขอถ่ายรูปด้วยครับ ขอถ่ายรูปด้วยนี่เราดูเรานั่งข้างกับใคร ตัวตึง เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในเกมเป็นไงบ้าง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมชาติเวียดนามและทีมชาติไทย
Yeah.
เรียบร้อยครับ เจ็ดนาทีแรกครับ เวียดนามออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ไทยอย่างน้อยหลักๆต้องสองประตู รอดูครับอาจจะยังเสียสมาธิเดี๋ยวรอดูว่าจะตั้งเกมได้หรือเปล่า เป็นเดวิส เป็นเดวิส เหงียนสองสันนอนเป๋เจ็บ เอ้ยเอ้ยตอนนี้ครับมีโอกาสที่จะจุดโทษสูงมากสถานการณ์ตอนนี้คือในเกมเสมออยู่ สองสอง แต่ว่าถ้าจบแบบนี้คือเราตกรอบแล้วจังหวะสักครู่นี้ มีโอกาสที่ไทยจะได้จุดโทษแล้วกลับมาตีเสมอในสกอร์รวมได้ครับสุพนันบุรีรัตน์คือโดนเตะชัดเจนแล้วตอนนี้เขากำลังเช็ค วี เอ อาร์ อยู่ครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นจุดโทษแล้วผมมองว่าน่าจะได้เอ้า เอ้า เอ้าฟรีคิกเฮ้ย เฮ้ยบอกว่าเป็นลูก drop drop kick บ้า บอลออกไปแล้วชัดมากทุกคนในเวลาเลยอีกสามนาที โอ้ยโอ้
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
โอ้สิบห้านาทีเสกสรรทำเสียอีกแล้ว
สิบห้า นาที
เสกสรร แพ้คาบ้าน สามสอง สกอร์รวมก็ ห้าสาม จบเกมครับไทยแพ้คาบ้านต่อเวียดนามไป สามสอง พูดกันตามตรงว่าเวียดนามเล่นไม่มีสปิริตเลยครับจากพี่ตอง I am Legend Thailand นะครับ
กรรมการไม่ดีครับ มันต้องเป็นจุดโทษลูกนั้น
ไม่แล้วที่ที่ตลกคืออะไรวะพี่กรรมการคนเกาหลี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอากูนึกว่าคนเวียดนาม
กรรมการโอ้โหเกาหลีโค้ชก็เกาหลีพี่
อ๋อโค้ชมาเกาหลีเออใช่ใช่
เออคุยกันรู้เรื่องไทยก็ต้องยอมรับว่าเล่นกันดีมากครับทำอะไรไม่ได้ครับ
แต่ไม่น่าโดนใบแดงที่สุดไม่น่าเพราะว่าเมื่อกี้กำลังจะเปลี่ยนวิลเลียมมาเดอเชอร์มาแทน
ใช่พี่เขา เอาเหรอ
วีระเทพอีกแล้ววิลเลียมแบบเปลี่ยนชุดแล้วแล้วโดนใบแดงปุ๊บวิลเลียมนั่งเลย
ไม่แต่จังหวะวีระเทพอะพี่เขาเตะเราก่อนนะ
ใช่ไงเขาเตะแต่ไล่เตะเช็คสองรอบ
เออ กรรมการ ก็ จบไปแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ตองด้วยนะครับที่ให้บัตร Exclusive เราแบบนี้ที่นั่งดูใกล้ขนาดนี้พี่ตอง I am Legend Thailand พี่เกียร์ เอฟ ซี Online ก็ถ้าไม่มีพวกเขาผมก็คงไม่ได้มานั่งดูบอลสุดมันใกล้ชิดอย่างนี้หรอกก็เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้างาน I am Legend Thailand X เอฟ ซี Online ครับพี่
ใช่
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม IndiaPakdee กันด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์ม YouTube Facebook TikTok ส่วน ไอ จี ก็ เทจาเซเว่น underscore official ขอบคุณครับ เวียดนาม อ๋อไม่ใช่นะ